สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า <laughs> โชว์ดอกกล้วยไม้ มากินอยู่หลังบ้าน แดดแจ๋เลยแกเอ้ย ตอนนี้สามสี่ฤดูวันเดียวกัน สวัสดีทุกคนนะจ้ะ สวัสดีช่วง วันนี้กินสายเพราะว่าทำปูดอง ทำกิมจิ ทำอะไรเก็บไว้กินจ้ะ เวลาของอะไรที่มันไอเนี่ย ผักลวก วันนี้กินเส้น ตำขนมจีนใส่กุ้งสด <laughs> มา ใส่น้ำปลาร้าตาเจริญจ้ะ แซ่บนัวของแท้ แซ่บมาก อร่อยมาก ฝนตกเมื่อวานไปนั่งกิน เขาไม่ให้เอาหมาเข้าในบางร้าน เพื่อนเอาหมาไป ต้องมานั่งกินข้างนอก สดๆ เลย กุ้ง ตัวอย่างใหญ่ ผักหางคันช่อน ผักหางคันช่อน ผักกวางตุ้งน้อยลวก กะหล่ำ อร่อยมาก 4 ปีละ ทนทน ลูกน้อง สามีก็ให้มา เห็นฉันชอบปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ ปลูกผัก ซื้อเป็นของขวัญให้ ถามว่า เฮียจะชอบอะไรวะ เขาบ้าปลูกผัก เขาปลูกดอกไม้วะ เต็มได้ข้างๆ ออกละ ผักกาดหิน หว่านไอ้พริกไว้ หอมก็ต้องตัดอีกแล้วจ้ะ ตัดอะยังบ่อย ทำไมเผ็ดไม่แซ่บ เผ็ดมาก พริกแห้งอย่างเดียว ทำผัดหมี่ซั่ว ทำอะไรเสร็จแล้วก็ทำกิมจิไว้กิน สุดยอดมาก ใส่เส้นหลายนะ เม็ดกระถินเนี่ย ลมมาแล้ว จะตกแล้วจ้ะ มาแล้ว มีแดดแป๊บเดียว ดูแลสุขภาพ อยู่กับไหนคือกันจ้ะ ก็นี่ก็เป็นนะ เปลี่ยนแปลงไปหมดแหละ ทุกวันเนี่ย ทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ นั่นแหละ มันไม่มีอะไรแน่เที่ยงแท้แน่นอนหรอกบนโลกใบนี้จ้ะ แม้กระทั่งสภาพอากาศ แม้กระทั่งตัวเองเนาะ เองยังมีเกิดแก่เจ็บตายเลย เวลาที่มามีค่าที่สุดคือวันนี้จ้ะ วันนี้แหละทำวันนี้ให้ดีที่สุด สุดๆเผ็ดมาก เก็บพริกออก เผ็ดมาก ดูบรรยากาศข้างนอก แดดอย่างแรงเลย ไม่ไหวแล้วจะเผ็ดเดี๋ยวจะให้ดู มะระจีน มะระจีนฉันจ้ะ ข้างนอก อันนี้เปลือกไข่ที่เอามาใส่ เนี่ยจ้ะ ที่เอามาใส่ต้นผัก มะเขือ ชะพู นี่ระเบียงหลังบ้านนะจ๊ะ เนี่ย น้ำมันหยด ผักกาดหิน เนี่ยต้นหอมไทยจ้ะ ปลูก 5 ปีละ กินตัดกินตลอด หิมะตกก็รอด อันนี้ก็สะระแหน่ ฉันเอามาแต่ไทยจ้ะ ไปก่อนเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะที่ฝากกดติดตามจ้ะ ฉันดาเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ